สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมภ์ ชาวลัคนากุมภ์กันนะคะ ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ดวงเฮงดวงปังมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่ดวงจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะคะ จากร้ายกลายดีหรือว่ามีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปเลยนะคะ ดาวราหูยังคงให้คุณกับชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องนะ ชาวราศีกุมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะดวงดีมีโชคมีลาภกันนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาพรวมนะของชาวราศีกุมนะคะ เหมือนทุกครั้งเลยนะคะ การอ่านดวงเป็นการแบบอ่านแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้ชาวราศีกุมชาวลัคนากุม นะคะ กอบโกยในเรื่องของพลังงานด้านดี พลังงานด้านบวกกันไปนะคะสำหรับ ท่านที่ต้องการเช็คดวงเป็นการส่วนตัว แบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน QR Code นะคะ แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลย ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่ขลังออราเคิลบารมีองค์พ่อพิฆเนศบารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีกุมด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ชาวราศีกุมว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ขอพลังงานไพ่ค่ะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมนะคะ คุณได้ไพ่ Game Over นะคะ ชาวราศีกุมหลายๆคนเนี่ย ไพ่ใบนี้คือตัวแทนของคนที่แบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ นะคะ ล้มเหลวอะไรมาก็เยอะนะคะ หรือว่าผิดหวัง หรือว่าบางคนถึงกับหมดเนื้อหมดตัว มาแยะก็เช่นเดียวกันนะคะ บางคนแบบทำธุรกิจล้มเหลวผ่านเรื่อง เสียหายนะคะ ครอบครัวแตกแยก นะคะ หรือว่า เป็นหนี้เป็นสินนะ ขายของก็แบบเจ๊ง หรือแบบว่าหมดเนื้อหมดตัว โดนฟ้องร้องคดีความ นะคะ เป็นไพ่ของตัวแทนของคนที่ผ่านแต่เรื่องหนักๆมานะคะ มีแฟนก็อาจจะเคยเลิกราเลิกร้างมานะคะ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องหนักๆมาเยอะ บางคนอาจจะทำงานหนัก บางคนอาจจะทุ่มเทในเรื่องของการงานหนักมาก นะคะ เจอแต่เรื่องแย่ๆมานะคะ ชีวิตเป็นอะไรที่แบบต้องฟันฝ่านั่นเอง ชาว ราศีกุมนะคะ แต่ตอนนี้มันโอเวอร์ไปแล้ว มันจบไปแล้วนะคะ เป็นตัวแทนของคนที่ผ่านเรื่องทุกข์ๆยากๆมาเยอะนั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้าสามีภรรยา ลูกน้องลูกจ้าง สังคมล้อมรอบ ชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุม คุณเนี่ยอาจจะอยู่ไกล บริวาร ไกลคุณพ่อคุณแม่ อยู่กันคนละที่กับคุณแม่นะคะ นานๆไปหากันที นานๆไปเจอกันที หรือ คือไม่ค่อยได้มีเวลาได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมนะ หรือว่าคุณเนี่ยอาจจะห่างไกลจากญาติพี่น้องที่แบบ อยู่ไกลกันแล้วก็คือไกลกันไปเลยอะ่ะ กลายเป็นแบบเย็นชาต่อกัน กลายเป็นแบบว่าไม่ได้ไปเจอกันเลย เจอแต่คุณพ่อคุณแม่ เจอแต่แบบว่าพ่อแม่ของเรานะคะ แต่ลุงป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ย หรือสังคมที่มันเป็นลักษณะที่เป็นญาติที่แบบไกลตัวจนมากเกินไปเนี่ยก็คือแบบ ขาดการติดต่อกัน ไม่ ได้สูงสิงกัน ไม่เหมือนกลายเป็นว่าแบบคนแบบมีความหมางเมิน ซึ่งกันและกันนั่นเอง นะคะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้รู้สึกรัก หรือไม่ได้รู้สึกคิดถึงพวกเขาเหล่านั้นเลยก็ได้ นะคะ ญาติพี่น้องที่แบบว่าห่างๆกันไปแล้วมันก็เลยเหมือนแบบจะบอกว่าญาติพี่น้องเหล่านั้นก็เหมือนกลายเป็นคนอื่นก็ได้นะ มันหมางเมินกันไปแล้วไง มันไกลตัวไปแล้วอะ ลุงป้าน้าอาก็อยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละที่เราก็รักแต่พ่อแม่เราเนาะ ใช่ไหมคะ เราก็จะรักแต่คุณพ่อคุณแม่เรา ลูกเราสามีเราภรรยาเรา นะคะ ส่วนเขาเหล่านั้นก็คือเหมือนกับแบบ ห่างกันไปแล้ว มันก็กลายเป็นแบบว่าไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้คิดถึง ไม่ได้อะไรนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณคิดอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่สุขภาพร่างกาย ชาวราศีกุมคุณอาจจะคิดว่าสังคมสมัยนี้จะต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยให้เขาใส่หาคุณอย่างเดียว คุณก็ใส่หาเขาเช่นเดียวกัน นะคะ ชาวราศีกุมคุณก็คิดในมุมนี้เช่นเดียวกันว่า ในเมื่อเสแสร้งมาฉันก็เสแสร้งกลับ ฉันก็เฟกกลับ ยูเฟกมาเราก็เฟกไป แค่นั้นเองก็เจ้ากัน <laughs> นะคะ ชาวราศีกุมนะใครเฟกมาคุณเฟกกลับ มันก็ถูกต้องนะคะ มันก็ใช่แหละนะคะ มันก็เป็นตรรกะที่ถูกต้องนะ เขาเฟกมาเราจะไปจริง เราจะไปแบบจริงใจกับเขามันก็ไม่ใช่นะคะ หรือในทางกลับกันไพ่ใบนี้คุณรู้ว่าใครเฟก ใครเฟกมา รู้ว่าไอ้นี่มันโกหกมันไม่ใช่หรอก ไอ้นี่มันไม่จริงหรอก ไอ้นี่มันพูดไม่จริง ไอ้นี่มันสตรอ <laughs> นะคะ ชาวราศีกุมคุณก็จะรู้แหละว่าใครจริงใจไม่จริงใจนั่นเองนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้า อวยยศเลื่อนขั้น โอ้ ชาวราศีกุม มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของงานนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การกำเนิดเกิดใหม่ โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณอาจจะเปิดร้านใหม่ มีช่องทางในการทำมาหากินอะไรใหม่ๆ รวมถึงมีความคิด ครีเอท สร้างสรรค์ผลงานอะไรใหม่ๆออกมา ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ กำเนิดเกิดใหม่ ช่องทางใหม่ โอกาสใหม่ มีลู่ทางดีๆเกิดขึ้น มีช่องทางการทำมาหากิน มีช่องทางทำให้รวยมากยิ่งขึ้น หรือมีคนให้โอกาสคุณที่ดี ให้คุณได้เกิด นะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ อาจจะให้ตำแหน่งใหม่คุณได้ ให้คุณได้เกิด ในสายงานนั้น ให้คุณเป็นที่รู้จักในสายงานนั้นนะ จะมีโอกาสจังหวะดีๆเข้ามา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณนะคะ ให้คุณได้เกิดในตำแหน่งใหม่ นะคะ ชาวราศีกุมนะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งสีเสน่ห์เมตตามหานิยม คน รักคนหลงคนชอบ โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีกุมคุณมักจะโดนเปรียบเทียบนะคะ คนที่ชอบคุณ หรือว่าคนที่เขา จะเข้ามาจีบคุณ หรือว่าคนที่เขาอะไรคุณเนี่ย เขาจะมองว่าคุณนี่แบบว่าสูงส่งมากกว่า คุณดีกว่า คุณเลิศกว่า คุณเพอร์เฟกกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเปรียบเทียบคุณว่า คุณจะสนใจเขาหรือเปล่านะคะ คุณจะคุยกับเขาหรือเปล่า คุณจะ หมางเมินเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีกุมนะเวลาคนภายนอกมองคุณมาเขาจะเปรียบเทียบว่าคุณเนี่ยสูงกว่าเขาตลอด หรือว่าคุณเนี่ย ดีกว่าเขาได้ดิบได้ดีกว่าเขา นะ เขาอาจจะไม่กล้านะคะไม่กล้าวัดกับคุณก็เป็นได้ นะคะชาวราศีกุมนะ คนที่ชอบเขาอาจจะมองว่าคุณจะชอบเขาไหมคุณเพอร์เฟกต์กว่าเขานะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันสิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ชาวราศีกุมนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงหนึ่งอาจจะเป็นคนโสดก็ได้ คนโสดที่ยังไม่แต่งงานหรือ เป็นพ่อไม้แม่ไม้มานานมาก นะคะ เลิกรามานานนะคะหรือว่าเป็นม่ายมานานหรือว่าเป็นโสดมานานนะคะหรือบางคนน่ะคิดว่าเป็นโสดก็ดี นะหรือบางคนคิดว่าไม่อยากมีใครอยากอยู่แบบนี้ไม่ต้องหรอกฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะในมุมมองสำหรับคนโสดหรือว่าในมุมมองสำหรับคนที่ผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วคุณอาจจะแบบว่าหรือว่าอยู่คนเดียวดีกว่า อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งอุตสาหะความเพียรพยายามความมีวิริยะอุตสาหะความมี passion ชาวราศีกุมนะคะคุณได้ไพ่ dangerous นะ danger นะคะ ชาวราศีกุมคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องเดินหน้าสู้ต่อนะคะถึงแม้ว่าจะแบบ จะหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะถึงแม้ว่ามันจะอันตรายขนาดไหน คุณก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค นะคะราศีกุมเนี่ยมักจะเจอปัญหานู่นนี่นั่นให้คอยแก้อยู่ตลอดเวลานะคะแต่พวกปัญหาพวกนี้มันก็เอาคุณไม่ลงเช่นเดียวกันนะคุณก็ยังเดินหน้าสู้ต่อถึงแม้จะรู้ว่ามันจะเหนื่อยมันจะอาจจะแพ้ก็ได้มันอาจจะมีอันตรายที่ อยู่ระหว่างทางที่คุณเดิน นะคะแต่คุณก็ไม่เคยกลัวไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคเนี่ยคุณเป็นลักษณะแบบนี้นะชาวราศีกุม คุณไม่เคยกลัวนะคะ ใดๆก็เอาคุณไม่ลงนะชาวราศีกุมตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ไพ่อะไรอู้ได้ไพ่ฟูมฟัก ชาวราศีกุมคุณจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคค่ะ นะคะมีโชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูคุณมาก ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะคุณจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ให้โชคผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูทนุถนอมคุณอย่างคุณเป็นลูก เอ็นดูคุณมาก รักคุณมาก ทนุถนอมกล่อมเกลาคุณมาก รวมถึงเขาจะให้โอกาสดีๆสำหรับคุณด้วย แล้วโอกาสตรงนี้เนี่ยเขาคิดมานานแล้ว เขาวางแผนมานานแล้ว เขาโฟกัสที่คุณมาคนเดียว แล้วเขาชี้เฉพาะเจาะจงเลยด้วยว่าต้องเป็นคุณ นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยได้ไพ่ฟูมฟักนะ ผู้ใหญ่รักมากนะ ในช่วงนี้เป็นลูกรักเลยนะ เป็นลูกรักเลย เนี่ยนะคะ ผ่านการคิดละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนแล้วว่าจะต้องให้คุณเท่านั้น ว่าจะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ ตัวเลขโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่คือหมายเลข 6996 6699 นะคะ ชาวราศีกุมมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ให้โชคค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยาศัตรูคู่อาฆาต ชาวราศีกุมนะคะ คนคอยอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาตของคุณอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า นะคะ เป็นเด็กน้อยกว่า นะคะ เป็นเด็กที่แบบว่าชอบเอาชนะ นะคะ เขาอยากจะเอาชนะคุณมากกว่านะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาหนักใจในเรื่องของลูกก็ได้ ชาวราศีกุมคุณอาจจะหนักใจในเรื่องของลูก ลูกอาจจะดื้อ ลูกอาจจะรั้น ลูกอาจจะพูดและไม่ฟัง ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เป็นอุปสรรคของชาวราศีกุมนั่นเองนะคะ ลูกดื้อ ลูกไม่ฟัง นะคะ ลูกแบบปกครองยากไม่เชื่อฟัง นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองจนเกินไปเนี่ย คุณอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของ ลูกเต้านั่นเองนะคะ ลูกเต้าดื้อรั้นไม่ฟัง มันเป็นจุดที่ทำให้คุณเหนื่อย เป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้างค่ะ ชาวราศีกุมค่ะ แต่คุณมีความโชคดีอยู่นะคะ ชาวราศีกุมมีโชคมีลาภจากผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หมายมั่นปั้นมือ ต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นนะ ไพ่ยิปซีค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ ชาวราศีกุม คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่4เหรียญ โอ้โห ชาวราศีกุมนะคะ คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากๆ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ นะคะ เป็นตัวของตัวเอง รักตัวเองมากๆนะคะ รวมถึงคุณจะมีเงินมีทองเก็บได้นะ ชาวราศีกุมนะคะ เก็บเงินเก็บทองได้ มีเงินมีทองเข้ามาให้คุณเก็บ นะคุณจะรักตัวเองมากคุณจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินในเรื่องของการกระทำอะไรก็แล้วแต่แผนงานการเงินการลงทุนนะคะคุณจะวางแผนงานได้ดีมากๆนะคะผลประกอบการใดๆออกมาดีด้วยนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ นะชาว ราศีกุมนะคะไพ่ตัวตนคือสี่เหรียญและรวมถึงคุณจะเป็นคนที่รักตัวเองมากในช่วงนี้ นะคะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนนะชาวราศีกุมนะคะสี่เหรียญมีเงินเก็บนะ ไพ่ใบต่อมา Queen of Swords นะคะพระแม่กาลีนะ เป็นคนที่ดูภายนอกอ่ะดุ อาจจะพูดจาโผงผางเสียงดังนะคะชาวราศีกุมนะคะ Chariot นะคะเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านหรอกนะคะทำงานอีกที่หนึ่งอยู่ไกลบ้านไกลช่องบางคนอยู่ต่างประเทศ นะชาวราศีกุมนะคะเกิดที่นี่ได้ดีที่อื่นนะ เกิดที่นี่ไปได้ดิบได้ดีอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะชาวกุม โอ้ The Lover มีเสน่ห์8ถ้วยนะคะ8ถ้วยอะไร Judgment โอ้มีโชคมีลาภนะ ไพ่ใบสุดท้าย The Emperor นะคะชาวราศีกุมหลายๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะคุณอยู่ในต่างประเทศก็ได้นะคะหรือคุณทำงานในหน่วยงานองค์กรระหว่างประเทศหรือทำงานในหน่วยงานราชการก็ได้ Emperor เนี่ยนะคะ Emperor เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในงานราชการหรือว่างานสายการเมือง การปกครอง นะคะคนทำงานราชการที่เป็นลักษณะไต่ขั้นไต่ซี นะคะการเมืองการปกครองนะคะหรือคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศติดต่อ งานระหว่างประเทศหรือเป็นงานระดับชาติ นะคะงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะระดับประเทศระดับชาตินะคะ ชาวราศีกุมหลายๆคนอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลอาศัยอยู่ในต่างประเทศ นะคะอยู่ไกลบ้านไกลช่องไกลพ่อไกลแม่ นะคะชาว ราศีกุมนะ ชาวราศีกุมนะคะเรามาดู คนที่อยู่ใน สายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน การสื่อสารนะคะงานออนไลน์ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการครีเอทีฟต่างๆนะคะเสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่น นะคะมีความประสบความสำเร็จดีนะชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การเงินดีกว่าการเงินชาวราศีกุมคุณจะมีโอกาสได้เงินทองจากผู้ใหญ่ให้โชค นะ มีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน นะ Judgment เนี่ยคือ มันจะได้เงินอะไรที่ไม่ได้คาดฝันน่ะ ไอสิ่งที่แบบ คิดไว้อาจจะไม่ได้ มาได้ในสิ่งที่ไม่ได้คิด แล้วมันใหญ่ด้วย แล้วมันเยอะด้วย แล้วมันแบบ เซอร์ไพรส์คุณน่ะ นะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ทางด้านการเงินนะคะ เงินก้อนใหญ่ได้มาแบบเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝัน นะ ชาวราศีกุมนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคหรือ โชคลาภที่มาจากผู้ชายสูงวัยนะคะ อาจจะเป็นสามีคุณก็ได้ นะคะ หรืออาจจะเป็น คุณพ่อคุณหรือว่าคุณปู่คุณทวดคุณบรรพบุรุษคุณก็ได้ นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ มีโชคลาภจากผู้ชายสูงวัยให้โชค เลขรถให้โชคนั่นเอง นะคะ มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ นะ หรือคุณได้โชคได้ลาภจากคู่ครองคนรักให้โชคนะคะ ชาวราศีกุมนะ ชาวราศีกุมมาดูความรักกันบ้าง ชาวราศีกุมความรักคนโสดจะมี ความรักทางไกล จะพบเจอรักคนสูงวัยนะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ อายุเยอะกว่าคุณแบบ10 ปีขึ้นไปเลยนะ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นคนใจดีสายเปย์ แล้วเขาก็จะหลงรักคุณอย่างหัวปักหัวปั๊มเลยนะ ชาว ราศีกุมนะคะ ตัวตนของคุณอาจจะดูแบบดุๆอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบแบบ ผู้หญิง อะไรที่แบบว่าเป็นคนที่แบบตรงๆอ่ะ พูดจาตรงไปตรงมา หรือว่าพูดจาแบบ เสียงดัง นะคะ ชาวราศีกุมนะ ซึ่งคุณก็เป็นคนแบบนั้นนะ นะคะ คุณจะเจอพบ คนสูงวัย นะคะ ความรักทางไกล ส่วนคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้ว แฟนสามีคุณภรรยาคุณจะรักใคร่คุณมากนะคะ หลงเสน่ห์ซึ่งกันและกัน รวมถึงจะมีโชคมีลาภทางด้านการเงินร่วมกันด้วย นะคะ สามีอาจจะให้โชคภรรยา ภรรยาอาจจะให้โชคสามีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีความรักที่ดี เกิดขึ้นนะ ทั้งการเงินที่ดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภา นี้ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ มีแต่ เรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีเงินมีทอง มีโชคลาภก้อนใหญ่ มีเงินเก็บ แบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอสวัสดีค่ะ